สวัสดีครับ ผมซันอัศวินนะครับ วันนี้คุณเมฆเมคามาดูมาแตงใช่ไหมครับ ไม่ คุณเมฆเมคามาดูเอเวอเรสต์ใช่ไหมครับ ไม่เมฆเมคาอยากได้รถดี นี่ครับรถดีครับคุณเมฆเมคา ไม่ใช่รถดีแบบนี้ ไอเซลคนเนี้ยมันติดตลกถูกใจเมคาจริงๆเลยคาอยากได้รถกระบะดีๆสักคันหนึ่ง ซันอัศวินขอแนะนำ Ford Ranger Wildtrak ราคา 1,314,000 ครับผม คุณเมฆเมคา อ๋อ ใช่เมคาชอบ Wildtrak คุณเมฆเมคาจองวันนี้รับทอง 2 บาทไปเลยครับ ใช่เมคาอยากได้ทอง สนใจโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ ติดต่อซันอัศวิน 083-782-6974 นะจ๊ะ